สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าวนี้ครับเป็นข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวในตะวันออกกลาง ก็อยู่ที่อัฟกานิสถานครับ โดยมีข่าวมาในช่วงวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับว่ากองกำลังของรัฐบาลอัฟกานิสถานได้ทำการยึดเมืองคาลาอินาฟซึ่งเป็นเมืองหลวงของจังหวัดแบดกิสทางตะวันตกเฉียงเหนือคืนจากกลุ่มตอริบัน โดยทางตอริบันครับได้ทำการโจมตีเมืองแห่งนี้ 1 วันก่อนหน้านี้ หลังจากที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดกับกองกำลังความมั่นคงในท้องถิ่น หลังจากนั้นครับกองกำลังของรัฐบาลเนี่ยได้มีการถอยร่นทำให้กองกำลังของตอริบันเนี่ยสามารถยึดอาคารของรัฐบาล และก็มีการปล่อยนักโทษประมาณ 600 คนออกจากเรือนจำกลางของจังหวัด โดยปัจจุบันครับเมืองคาราอีนาวเนี่ยอยู่ในมือของรัฐบาลอัฟกานิสถานแล้ว อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างดุเดือดกับตอริบันในเขตชานเมือง โดยตามการรายงานของกระทรวงกลาโหมอัฟกานิสถาน ทางตอริบันครับสูญเสียกำลังรบ 69 คน จากการปะทะกันกับกองกำลังของรัฐบาลอัฟกานิสถาน นอกจากนี้ครับกองทัพอากาศของอัฟกานิสถานเนี่ยได้มีการโจมตีทางอากาศหลายครั้งต่อกองกำลังของตอริบัน ก็มีการใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบ MD 530 สนับสนุนทางอากาศในการโจมตี โดยส่วนที่เหลือของจังหวัดแบดกิตก็ยังคงอยู่ในเงื้อมือของตอริบัน และคาดว่าเมืองคาลาอีนาวเนี่ยน่าจะถูกตอริบันบุกอีกครั้ง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตความเคลื่อนไหวในอัฟกานิสถานครับ ก็เกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ยิ่งสหรัฐนะครับกำลังเริ่มถอนกำลังออก หลายฝ่ายก็เป็นห่วงครับว่าการที่สหรัฐถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถาน รัฐบาลกลางของอัฟกานิสถานเนี่ยอาจจะเอาตอริบันไม่อยู่ หากท่านผู้ชมเคยเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ